นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยธรรมาเหตุปะคะวาเตสังเหตุงตถาคตู เตสันเจโยนิโรโธจ่เอวังวาทีมหาสัมโนติธรรมโมสกจังโสตโพตินโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโต อรหัตตสัมมาสัมพุทธ,ธัสสะเยธรรมาเหตุปปภาวเตสังเหตุงตถาคตูเตสังจะโยนิโรโทจเอวังวาทีมหาสัมนโนติธรรมโมสกจังโซตพโ ตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยธรรมาเหตุปปภาวะเตซังเหตุงตถาคตู แต่ ja, eh, ันจะโยนิโรโทจ่เอวังวาธีมหาสัมโนติธรรมโมสกจังโสตโพตินโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมมาสัมพุทธัสันนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมมาสัมพุทธัสันนโมตัสสะภะคะวะโต อรหัตตสัมมาสัมพุทธ,ธัสสะเยธรรมาเหตุปปภาวาเตสังเหตุงตถาคตูเตสันจะโยนิโรโทจาเอวังวาทีมาหาสมมโนติธรรมโมสก,กจังโซตโธติ นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะเยธัมมาเหตุปะพวะเตสร้างเหตุงตถาคตู เตสันเจโยนิโรโธจ่เอวังวาธีมหาสัมโนติธรรมโมสกจังโสตโภตินโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโตอรหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะภะคะวะโต อรหะตสัมมาสัมพุทธาเยธรรม,มาเหตุปปภาวเตสัง่งเหตุงตถทาคตูเตสันจะโยนิโรโทจาเอวังวาทีมหาสม,มโนติธรรมโมสกจังโซตโพตี นโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสมมาสัมพุทธัสสะเยธรรมมาเหตุปะพวาเตซังเหตุงตถาคตู แตสันจะอยู่ใรโทโจอเอวังวาทีมหาสัมโนติธรรมโมสกจังโตตโพตี